MuayHub ข่าวสั้นวันนี้ ขอเสนอ The Pac-Man Manny Pacquiao ตำนานนักชกชาวฟิลิปปินส์วัย สี่สิบหก ปี กำลังจะกลับขึ้นเวทีอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเวลเทอร์เวทกับนักมวยอเมริกัน มาริโอ บาริออส เขาฝึกหนักมากที่ Wildcard Boxing Club ภายใต้การดูแลของโค้ชคู่ใจ เฟรดดี้ โรช ถึงจะอายุ สี่สิบหก ปีแล้ว แต่ความเร็ว ความฟิต และสัญชาตญาณนักสู้ของเขายังไม่จางหายไปไหนเลยครับ ปาเกียวคือเจ้าของแชมป์โลก แปด รุ่น และเขาเคยครองแชมป์เวลเทอร์เวทมาแล้วถึง สิบสอง สมัย ถ้าเขาชนะบาริออสได้อีกครั้ง ก็จะเป็นแชมป์สมัยที่ สิบสาม ในรุ่นนี้ ซึ่งถือว่ามหัศจรรย์มากสำหรับนักชกอายุเกือบ ห้าสิบ ปี ผมยังสนุก ผมยังรักกีฬานี้ และผมยังเชื่อว่าผมจะชนะ ความมั่นใจขนาดนี้ แฟนมวยจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าปาเกียวจะสามารถคว้าแชมป์กลับมาได้ไหม หรือมาริโอ บาริออสจะหยุดตำนานคนนี้ได้ คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ